ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ข่อใหญ่เนาะ
ฮะ
ข่อใหญ่
อันใดก่อนเด้อ
ข่อใหญ่
ปลาข่อใหญ่
แม่น
มา เอาเกลือมาใส่เลย ปลาข่อใหญ่ว่าซั่นครับ เอ๊ะ ผู้ใดวะน่ะ
ทรงกลดครับ
คันทรงกลดของแท้บ่น่ะ โอ้ ของแท้ ของแท้ ต้องมีซิกเนเจอร์เด้
แม่น
อันนี้เอาใส่เลยครับ เกลือใส่เลย นี่ โอบใส่เลยบอส เอา โอ้ มา ย่างเลยบ่
ย่างเลย
ของแท้อยู่ติน่ะ
ของแท้ครับ
ของแท้ต้องจังใดก่อน มาครับ สุกเรียบร้อยบาดนะ อุ้ย เบิ่งดู อีหยังก่อนเนี่ยบอส ปลาอะไร อันนี้โอก้าปลาอะไร
ปลาข่อ
เอานี่ใครเนี่ย ฮะ โอก้า โอก้าอะไร
10 โล
ทีมงานอะไร
ไม่ยอมแบบเค่งเค่ง
ลากล้อไปเบิ่งกันน่ะ ปลาข่อใหญ่ ตำบักหุ่ง แบบเค่งเค่งครับ นี่แม่นบ่บอส
แม่นครับ
ปลาข่อใหญ่ครับ ตึกขึ้นมาจากสระหลังบ้าน แม่น มื้อนี้เลยครับ แบบเค่งๆ เลยมื้อนี้บรรยากาศวันอาทิตย์ มาครับ มา ครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแบบบ้านเฮาเลยครับ ตำบักหุ่งนี่น้ำปลาร้าบ้านเฮาเลย เออ เบิ่งดูพี่น้องเพื่อ ใหญ่เลยเด้อ ไม่มีก้าง เป็นไง
ชอบ
คักบ่
คัก
บักเขือกะข้างบ้าน <laughs> ไผไปเก็บเนี่ย ไผ
ข้อย
ข้อยบ่ ม่วนเจ้าบ่ ข้อยไปเก็บ ผู้ใดไปเก็บบ่ ข้อย
เจ้า
หอมบ่
หอม
ถ้ากินบ่เบิด บอสห่อไปฝากยายนำเด้อล่ะเด้อ
นี่บ่ ได้
กับมันอยู่บ้านพุ้นน่ะ อยู่บ้านบอสก็บ่ห่อไปฝากยาย โตสองโตสามโต มื้อแลงให้ต้มส้มสู่ยายกิน เนี่ย
มาครับ ลูกศิษย์ครับ
กินนั่นตำบักหุ่งนำทรงกลดนั่นจ้ะ
ตำทรงกลดครับ
สุดอยู่นะ แล้วมื้ออื่น พี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเก่งๆ ลองว่ามาเบิ่งครับ หรือพี่น้องรับเบิ่งอยู่ทางจังหวัดใดเนาะบอสเนาะ เออ แต่ว่าเฮาอยู่จังหวัดใดขึ้นล่ะ
บ้านผมก็อุดรครับ
อุดร อยู่อุดร
แม่น
พี่น้องรับเบิ่งจากทางจังหวัดใด คอมเมนต์เข้ามาบอกแบบเค่งๆ นำแน่
แม่นครับ
ถ้ามีโอกาสได้ไปใกล้กัน อาจจะได้แวะเยี่ยมยามถามข่าวกันครับ อ่ะ รับมื้อนี้ หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันนะครูบา เดี๋ยว เดี๋ยว อ้ายมีหม่องสุดยอดให้ สุดกว่าหั่น นี่
อิหยัง ตับบ่
บ่ ไอ้ไส้เลยอะ ไส้ปลาข่อเลยอะ นี่ เอา สุดยอดก่อน
อยู่จอดเจอไผมุนเดียว
นี่ไส้ปลาข่อ ถ้าบ่ฮักกันบ่ให้กันเด้ อันนี้ตับบ่
ตับ
นั่นแหละครับ มื้ออื่นอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค่ง ทุกการกดไลค์ ทุกการคอมเมนต์ คือแรงสนับสนุนเนาะ คือกำลังใจของแบบเค่งสตูดิโอ กดไลค์ กดติดตามไปโลดครับ แบบเค่งสตูดิโอ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอน สำหรับมื้อนี้
ครับ
ขอตัวแล้วครับ อ่ะ ฟ้อนเบิ่งจักบาด
ครับ
แน่ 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 แน่